หากตราบใด สายนาที ยังรีไหล สู่มหา ชลาลัย กระแสสิน เกลียวคลื่นยัง กระทบฝั่งดังอาจิน ดังอาจินเป็นนิจสิน ตราบนั้น ฉันรักเธอ เช่นตะวัน นั้นยังคง ตรงต่อเวลา แน่นอนนั้น รักท้องฟ้า สม่ำเสมอ เช่นกับฉัน มั่นคงตรง ต่อเธอ มั่นคงต่อเธอฉันรักเธอเสมอฉันรักเธอเสมอชั่วนิจนิรันดร์ ชั่วนิจนิรันดร์เช่นตะวัน นั้นยังคง ตรงต่อเวลา แน่นอนนั้น รักท้องฟ้า สม่ำเสมอ เช่นกับฉัน มั่นคงตรงต่อเธอ มั่นคงต่อเธอฉันรักเธอเสมอฉันรักเธอเสมอ ฉันรักเธอเสมอฉันรักเธอ เสมอ ชั่วนิจนิรันดร์ ชั่วนิรันดร์
อ้าว7 โล 2ยกลงไป6 โล 8 10 โล 1ยกไป10 โล 2
โอ้ยเบื่อยังโว้ย
อ้าวเฮ้ยของไอ้แก้วออกมาแล้วใช่ไหมเนี่ย
เออเนี่ย
เข้ามาเลยเข้ามาเลยช่างให้มันก่อน20 โล 1
เอ้ยเดี๋ยว
อะไรอีกอ่ะ
นี่เหรอวะ20 โลหนึ่ง
อ้าวก็เข็มมันครึ่ง20 โล 1จะให้พูดยังไงวะ
โอ้ ยอย่างงี้ที่กูก็ไม่เหลือกระดูกให้หมามันแทะสิโว้ยโกงกันหน้าด้านๆเฮ้ยอย่ามาเถียงนะอย่ามาเถียงนะไอ้แมง
อ้าว พูดยังไง
มึงดูสิอย่างนี้เขาเรียกว่าโกงตาช่างนี่หว่า
ฮะ
ปูเป็นเข่งอะช่างขึ้นไปเข็มแทบไม่กระดิกเลยไอ้แมงมึงยังไม่พออีกเหรอวะมึงรู้ไหมว่าพวกปูเนี่ยกว่าจะหาปูมาได้แต่ละตัวเนี่ยดำน้ำแทบตะเหลือกตะปลิ้นแล้ววันๆน่ะมึงทำอะไรฮะนั่งไขว่ห้างจิบน้ำชาคอยคิดว่าจะโกงชาวบ้านยังไงอย่างนั้นใช่ไหม โอ้ยโอ้ย ทุย ใครคิดโกงกูหรือใครโกงกูขอให้มันอย่าได้เจริญตายไปขอให้เป็นหมาขี้เลือนอ๋อเท่านั้นยังไม่พอนะโว้ยวิ่งไปไหนขอให้น้ำร้อนราดกระบาลมันทุกวันแทงหวยก็ขอให้ถูกตำรวจ จับ
ไอ้ หวานนี่มึงพูดยังไงวะ
ทำไมแม่งทำไม
ก็พูดว่า ได้ยังไงวะ
อ้าวก็มึงบอกว่ามึงไม่ได้โกงกูมึงเดือดร้อนอะไร <laughs> อย่างนี้เขาเรียกว่ากินปูร้อนท้องนี่หว่า
เฮ้ยหวานไม่เอาหน้าอย่ามีเรื่องหน้า
ทำไม
ไอ้แก้วกูชักจะทนไม่ไหวแล้วนะเอ็งดูเมียมึงดูมั่งดูมึงดูเมียมึงให้ดีดูสิดูสิดูสิ
โอ้ แมงมึงไม่ต้องบอกให้ผัวดูของกูหรอกผัวกูอ่ะเขาดูของกูทุกคืนอยู่แล้วโว้ยมึงก็กลับไปดูของเมียมึงให้ดีนะตายไปเพราะโกงชาวบ้านน่ะแล้วจะไม่ได้ดู
ไอ้แก้วดิ ว่าเห็นแก่หน้าลือนะจะบอกให้นะไม่อยากทำอะไรลงไปนี่คราวหน้าถ้าลือจะเอาปูมาขายไว้อีกนะ และเอาอีปากม้านี่มาด้วยนะไปขายที่ร้านอื่นเลยที่นี่ไม่รับซื้อเว้ย
ไอ้ปากมานี่มามึงก็โกงหัวกูได้สบายสิโว้ยฮะ
เฮ้ยหวานคนเขามุงกันเต็มหมดแล้วไม่เห็นหรือไงเล่า
ทำไม มุงก็มุงสิวะจะอายใครทำไมก็มึงอยู่แหกตาดูสิปูเป็นแข็งอ่ะช่างขึ้นไปเข็มมันขึ้นมาแค่เนี้ยกิโลอย่างเงี้ยมันไม่ทำโกงพวกเราแล้วมันจะทำมาทำไมฮะแล้วเข้ามาดูกันให้ชัดๆมาดูกิโลเลยมาเข้ามานี่เจ๊ดูสิ
เฮ้ย
โกงไหมอ้าว
ไม่ต้องมาจุ้งจานหนาด้านเว้ยไป ขายไม่พอใจก็ไปขายที่อื่นไป เสียแม่งนี่เว้ยเสียแม่งสยามไม่ง้อเว้ยเอา
ทำไมง้อก็อย่างง้อ
โอ้เท่าแก่
อะ
ใจเย็นจัดฉันไหว้ละเฮ้ยหวานเว้ย
ทำไม
ก็แหมนะขอกันกินนิดหน่อยนะเรื่องแค่นี้เล็กๆน้อยๆ
แก้ว มึงเกิดมาหาปูนะเว้ยไม่ใช่พระถังซัมจั๋งมันโกงเป็นกิโลอย่างงี้มึงเขามันนิดนิดหน่อยหน่อยเชื่อมึงยอมแต่อีหวานไม่ยอมเอาสิใครจะยอมก็ยอม กูจะไปขายที่อื่น
ฉันว่า
ทำไม มันเป็นพ่อเองเหรอเองถึงกลัวมันอะฮะ ยืนนิ่งอีก จะลองดีกับอีหวานใช่ไหมผัวก็ผัวใช่ไหม นี่กูตบหน้าหันเลย
ไปแล้วอยู่โว้
ก็ไปเร็วๆสิเว้ยเอาไป
อ้าว
ไปเลย
มึงพวกเองอะนะ ไปขายที่อื่นแล้วอย่าได้หวนกลับมาขายที่นี่อีกนะ
กูไม่ขายแล้วพวกเรามาอย่าไปให้มันโกง
กูไม่รับซื้อมึงอีกต่อไปแล้ว เฮ้อ ไม่ง้อเว้ยอ้าวเฮ้ยว่าจะอีหวานมันคนเดียวพวกหรือคนไปทำไมล่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกลับมาก่อนสิเฮ้ยไปทำไมเฮ้ยเฮ้ย
เชื่อข้าเถอะเว้ยอย่าไปขายนะไอ้เม้งอ่ะมันเอาเปรียบพวกเราจะ หรอกไปบอกพวกพวกด้วยมันต้องไปขาย
ครับ อีกสักแก้วเวลาโอเลี้ยงอะฮะ
ใครยังชั่วหน่อย
ด่ามากก็เปลืองโอเลี้ยงมาก
ทำไมล่ะแก้วจะให้ข้าด่าต่ออีกรอบก็ได้นะ ด่าแบบไม่ซ้ำก็ยังไหวนะเว้ยเอาเปล่า
เฮ้ย เฮ้ยอายเขา
โอ้ อายทุเรศทุยอาย นี่ถ้าเมื่อกี้น่ะถ้าแกขายไอ้แมงอ่ะเองจะได้สักเท่าไหร่ฮะ ดีนะจะไปขายเท่าแกซองอ่ะโว้ยได้เพิ่มมาตั้งเกือบ200เชอะ ปล่อยให้เองขายอะเหรอ คงจะถูกกองทั้งปีทั้งชาติเลยเฉย เฮ้ย ข้านึกได้แล้ว
อะไรนึกอะไร
ก็ ไอ้เงินส่วนที่เกินมา มันเกิดจากสติปัญญาของข้าและฝีปากข้าเพราะฉะนั้นไอ้เงินส่วนที่เกินก็ต้องเป็นของข้า และเดี๋ยวนะข้าจะจรลีไปตลาดไปซื้อของสักหน่อย
หล่อนเกิน <laughs> ทั้งหมดยังไม่ว่าเด้
ทำไม อยู่ที่นี่แล้วเว้ยชะ ปล่อยเอ็งมีปัญญาได้ขนาดนี้หรอก ชิ แก้ว
หืม
เอา มีถุงนึงไหมคะคิดเงินเลยนี่นะ อ่ะ
อะไรเนี่ย
ตามใจ นี่ไม่คิดนะ ชิม
ซื้อ
ขายของก็เน่า
อะไร
เฮ้ย สวยๆทั้งนั้นเลยเว้ย เฮ้ย ไหนดูสิ นี่กระตุ้งกระติ่งเลยคนบางกอกเขาใส่มันปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ ไม่มีกระจอกหรอไหมคะ
อยู่แถวนั้นแหละ
แถวนี้ไม่เห็นเมเลย อ้าว นี่แก้วอันนี้สวยไหมแต่แก้วนี่ติดตรงเนี้ยเนี่ย สวยไหม
เฮ้ยเอ็งจะซื้อก็ซื้อเธออย่าถามเลยเกรงใจเขาบ้าง
แต่แก้วอะเขายังเลือกไม่หมดเลยดูดิเนี่ยสวยทั้งนั้นเลยอ่ะแป๊บเดียว เนี่ยอุ้ยเข้ากันมาแต่แก้วดูสิเนี่ย
นี่ใจคอหล่อนเนี่ยจะลองให้หมดทั้งร้านเลยไงยะ
เรื่องของข้าทำไม
เดี๋ยวข้าต้องไปนั่งเสียเวลาจัดใหม่อีกนะ
ก็เรื่องของเองอะทำไม
อ้าวพูดอย่างนี้ได้ไงอ่ะ เอาอย่างนี้ดีกว่าจะซื้อก็ซื้อไม่ซื้อไม่ต้องมายืนลื้ออย่างนี้หรอก
อ้าวพูดอย่างนี้ก็สวยสิเว้ยปากปีจอยอย่างนี้มันก็สวยดีนะ
เฮ้ย
เองอะลิจะเป็นแม่ค้า ต้อนรับลูกค้าหน่อยสิเว้ยข้ามาซื้อของนะข้าไม่ได้มาขอทานและนี่มันก็ของซื้อของขายนะเว้ยฮะพอถ้าข้าไม่เลือกไม่ลองจะรู้ได้ไงว่าของดีหรือไม่ดี
เฮ้ย
พูดอย่างนี้สิเว้ยปากอย่างนี้สิเว้ยถึงไม่มีผัวหาผัวไม่ได้
เฮ้ย เฮ้ย
อ้ายทำไม
นี่อย่างนี้มันต้องเจอกันหน่อยแล้ว
เอามาเลยมา
นี่มา
ว่าแต่จะกล้าออกมาหรือเปล่ามาสู้กับอีหวานเลยเอามา
เฮ้ยหวานไม่เอานะหวาน หวานเดี๋ยวมีเรื่องนะ
เองก็เหมือนกันนะ ข้าเห็นแล้วจ้องตากันมีแทบไม่กระพริบเลย
ยิ่งจะบ้าเหรอวะนางหวานฮะ
หรือไม่จริงให้แต่แก้วหรือไม่จริง
โอ้ย อายเขา
ก็เห็นอยู่กับตา
โอ้ย
เดี๋ยวจะตบพวกมึงอ่ะ
เฮ้ยไป
เดี๋ยว
กลับได้แล้ว
แล้วมึงอ่ะอยากได้ผัวกูใช่ไหมอยากได้ใช่ไหมฮะถ้าอย่างเงี้ยกูจะให้ยืมผัวกูสัก
กลับแล้วนางหวาน หวาน
เอาไป
กลับ
ผัวกูเนี่ย
หวาน
มันดีไว้วิ่งแต่แก้วมึงเข้าข้างแม่ค้านะเดี๋ยวทั้งมึงกลับบ้านไปคืนนี้นะมึงกูสับแรงเลย
อะไรป้า
มึงก็น่าจะรู้นะ ทั่วตลาดเนี่ยกระเกาะปั้นดาวอ่ะไม่มีใครก็สังคมกับอีหวานปากม้าหรอก
ทำไม
ต่อให้มึงเอาน้ำทะเลนะมาล้างปากอ่ะ มึงก็ด่าสู้มันไม่ได้
พ่อแม่
อ้าวกุ้งนาง
สวัสดีค่ะพ่อ สวัสดีค่ะแม่
เฮ้ยดีเว้ย <laughs>
นี่นางกุ้งนางข้ายังไม่ตายนะโว้ยเองมากราบไหว้แช่งชักหักกระดูกข้าทำไมวะฮะ
นี่นางหวาน
คุณครูมาลีสอนกุ้งนางจ้ะ สอนว่าเวลากลับมาจากโรงเรียนแล้ว ให้มาไหว้พ่อไหว้แม่
อุ้ยทุย ไหว้พ่อไหว้แม่
<laughs> ดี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 ลูกนี่ครูก็สอนดีนะลูกนะ กุ้งนาง พ่อซื้อของมาฝากลูกด้วย
จริงหรือจ้าพ่อ
จริงสิแต่พ่อยังไม่ให้นะมานี่ชื่นใจก่อน ชื่นใจบ้าง
อ้าวอ้อนกันไม่พอทั้งพ่อทั้งลูก
ชื่นใจพ่อ ชื่นใจพ่อ ที่
ตกลงวันนี้จะไม่กินข้าวกันทั้งคู่เลยใช่ไหมฮะ อ๋อดีไม่ต้อง
เฮ้ย
ทำไมมันต้องกินทั้งคู่อะ
หวานนี่ ไป ไปไปเลยลูกไป <laughs> อ้าว เฮ้ยเดี๋ยวลูกร้อนร้อนร้อน ให้พ่อเป่าก่อนซิ ร้อนร้อนงี้กินเข้าไปได้ไงลูกฮะ
หมั่นไส้จริงๆ ถ้าเองไม่อยู่เนี่ยใครจะเป่าใครจะป้อนให้มันกินวะฮะ
ก็แม่ไง
โอ้ยนางกุ้ง ไว้ชาติหน้าตอนบ่ายๆดีมะฮะ เชอะ ยังมามอง โตเป็นไฟแล้วนี่ไม่มีปัญญาช่วยตัวเอง เรียนหนังสือทำไม เรียนแล้วโง่เรียนทำไม ตักข้าวกินเองแค่นี้ไม่มีปัญญา
หวาน
อะไร
ตักข้าวให้หน่อย
นึกว่าจะหือ แล้วมาเถียงข้าเลย
อ่ะลูก
เอ้ากินแค่นี้พอ
อ่ะค่อยๆกินนะลูกนะ
ขอบใจนะ กินให้มันน้อยๆนะเปลือง หาเงินก็จะได้ กุ้งไม่ต้องกินหรอกกิน แต่น้ำอ่ะ
แล้วเจ้าชายก็ควบม้าจากไป เจ้าหญิงก็ออกมายืนส่งพร้อมกับโบกมือแล้วก็พูดว่า ไว้พบกันใหม่นะคะ เจ้าชายก็ควบม้ากับ ห่างออกไป ห่างออกไป ห่างออก
ข้างนี้ก็ไม่ดี ไม่เอา ข้างนี้ โอ้ นี่สวยกว่าเว้ย
หวาน เอ็งจะนอนแล้วไม่ใช่เหรอ
ก็ ข้าลองติดดูมันหนักกระบาลไทยเรา
นี่หวาน เอ็งไม่รักลูกบ้างหรือไงวะฮะ เห็นเอ็งด่าเอ็งตี ข้าบอกตรงๆว่า ข้าอดสงสารกุ้งนางมันไม่ได้
ก็นางกุ้งนางอ่ะมันมีพ่อที่ดีเลิศประเสริฐศรีแล้วนี่จะเอาอะไรอีก
แต่เอ็งเป็นแม่นะเว้ย แม่แท้ๆของลูกด้วย
โอ้ยไอ้ตะแก้ว
ใจเย็นๆครับใจเย็นๆครับ
โอ้ยไอ้ตะแก้วเอ็งไปอยู่ไหนโอ้ยปล่อยให้กูเจ็บ กูปวดอยู่คนเดียว โอ้ยตายแล้ว โอ้ยหมอ ไม่ไหวสิบอยกูไม่ไหวแล้ว โอ้ย ไอ้ตะแก้ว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 หายไปไหน กูไม่เอาแล้วมึงนอนห่างๆกูได้แล้วกูเข็ดแล้วอุ้ย แล้วสิหมอแล้วไม่ไหวแล้วนะ
ใจเย็นๆครับใจเย็นๆครับ
ก็มันปวดแล้วจะให้ยายได้ยังไงแล้ว กูขอเองกูแบกเอง
พยาบาล ขอช่วยดูหน่อยครับ
โอ้ไอ้หมอไอ้หมอจะไปไหน ไอ้หมอจะไปไหนโอ้ยทิ้งกูอีกแล้ว
นายแก้ว ครับหมอ ตอนนี้เด็กฝังตัวอยู่นะนายแก้ว นายแก้วเป็นพ่อต้องช่วยหมอตัดสินใจแล้วล่ะ
ตัดสินใจอะไรหมอ
โอ้
คือถ้ามันจำเป็นจริงๆเนี่ยนายแก้วต้องเลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่ง
ไอ้แก้ว
ไม่เข้าใจ
คือนายแก้วต้องเลือกเอาระหว่างแม่กับลูก
ลูกฉันต้องไม่เป็นอะไรนะหมอ หมอช่วยลูกฉันด้วยนะ ลูกฉันไม่เป็นอะไรนะหมอ
คุณหมอคะเด็กจะคลอดแล้วค่ะ
ไอ้บอ กูจะออกแล้
หมอขอตัวเดียวแล้วกันนะ
หมอ
วโอ้ยกูจะทารักแล้วมึงไปไหน ไอ้แก้วมึงไม่มาดูกูเลย
ข้าพยายามจะไม่คิดนะ แต่มันก็อดคิดไม่ได้อะ บนเกาะเนี่ย ไม่มีแม่คนไหนก็เหมือนกับเองหรอกนะ หมาเนี่ยมันยังรักลูกเลยนะเว้ยนางหวานแล้วเองเป็นคนน่ะเป็นแม่แท้ๆด้วย
หยุดสักที หยุดเห่าสักทีได้ไหมตาแก้วฮะ
ข้ารู้นะ ว่าเองเสียใจ เรื่องก่อนคลอดนางกุ้งมันน่ะ ข้าเองมันก็ปากไม่ดี ห่วงลูกซะจนกระทั่ง ลืมห่วงเมียตัวเอง
เขาบอกให้หยุดไม่หยุด
นี่ตบหน้าข้าเหรอ
มีอะไรไหม
เก่งจริงตบอีกข้างดิ
อ๋อ ไม่น้อยมีอะไรหรือเปล่าฮะ
มี
อะไร
มันจะได้เจ็บๆช้าๆเท่ากันทั้งสองข้างไง
ตาแก้วเอ้ย หนังเองนี่มันหนาเหมือนไฟจริง
อ้าวนี่ว่าข้าเหมือนไฟเหรอดีละ ข้ากำลังอยากจะขวิดเอ็งอยู่พอดีเลย
เดี๋ยว นู่น ลูกนอนอยู่นู่น
อ้าว แล้วทำยังไงอ่ะข้าต้องขวิดเอ็งเดี๋ยวนี้แล้วอ่ะฮะ
ตาแก้วเอ้ยเอ็งเนี่ยโง่เหมือนควายจริงๆเลยต้องฆ่าซะเรื่อยเลยนะ ดับไฟ
ว่าไงวะกุ้งนางทำอะไร
อ้าวนะแป้นมาตั้งแต่เช้าเลย
ใช่พ่อแม่เองล่ะออกทะเลแล้วเหรอ
จ้านะแป้นไปตั้งแต่เช้า
เองนี่เก่งเหมือนกันนะแต่งตัวไปโรงเรียนเองก็ได้ กินข้าวยัง
ยังไม่ได้กินจ้ะแต่พ่อหุงไว้ให้แล้ว
เดี๋ยวข้าจัดการให้ เอ้ยน่าสงสารจริง เออนี่กุ้งนาง เองจำไว้นะเองอย่าไปบอกกับแม่เองว่าข้ามาจัดการให้ล่ะ ข้าขี้เกียจฟังเสียงมันด่า รู้ไหมว่าแม่เองปากจัดเหมือนอะไร เหมือนไอ้หลามในทะเลไงล่ะ
ตะแก้ว ตะแก้ว เฮ้ย มันจะเอายังไงของมันวะดำลงไปปลดอวนตั้งนานแล้วเนี่ย ไม่ ขึ้นมาหายใจอีกเว้ย ตะแก้ว มันจะจมทะเลตายไปแล้ววะ ตะแก้ว ตะแก้ว เอ็งตายหรือเปล่าวะตะแก้ว เฮ้ย ไอ้ตะแก้ว เอ็ง ขึ้นมาหายใจสิเว้ยหรือแอบหลับวะฮะ ตะแก้ว ไอ้ตะแก้ว อย่าทิ้งข้าคนเดียวนะโว้ย ไอ้ตะแก้ว มึง ไอ้ตะแก้ว คอยดูนะมึงทิ้งกูไปอย่างเงี้ย ไอ้ตะแก้วบ้าแค่อะไรบ้าๆอย่างเงี้ย
รอขนาดไหม ฮะ
ขืนมาใช้อย่างนี้ข้าจะหาผัวใหม่เลยคอยดู
หาผัวใหม่เองจะเสียใจ ฮะ
เสียใจทำไม ทองหรือไงฮะโอ้ยเลี่ยมก็ไม่เลี่ยมจะดูนี่ดิวางอวนก็ติดหินปูปลาก็ไม่ได้สักตัวกูระเบื่อจริงๆ
ปูปลาไม่ได้แน่เอาหอยไปก่อน เห็นไหม
เอามาทำซากอะไรตัวเดียวหอยเอามาทำไม
นี่ แน่ แวววาวมันอยู่ในหอย <laughs>
อะไรวะ
เอ็งดูซะก่อนข้าบอกแล้วเอ็งจะเสียใจถ้ามีผัวใหม่
ไอ้ตะแก้ว
<laughs> เดี๋ยวปีนไม่ไหวหมดแรง
นี่มันนี่ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา เด้ เวรกรรม
ร่วงแล้ว
ขึ้นมา เดี๋ยว ให้ข้าเพ่งอีกนิดหนึ่งเว้ย
อะไรเห็นไหม
นี่มันไข่มุกจริงๆนี่หว่า ชัยโย
งามด้านเดือนมาเยือนช่องล่า
มาเยือนสองล่างามใบหน้ามาแล้ว
งามใบหน้า วงลำ
เราเล่นกันเพื่อสนุก
เราเล่น
เดี๋ยวเก็บก่อนเก็บก่อน อุ้ยกูรวยแล้วมึง
สงสัยจะออกไปไกล แต่ป่านนี้น่าจะกลับมาแล้วนี่นา
พ่อเอาเรือออกตั้งแต่เช้ามืด
น่าเดี๋ยวพ่อจะกลับมาปูคงเต็มเรือแน่เลยแหมพ่อจะเก่งจะ
เจ้าฉันแย่จริงนะ
อะไรฉันแย่อะไร
ครูไม่ให้พูดคำหยาบจำไม่ได้เหรอ
เออ ตาย เอ้ยไม่พูดตาย
ต่อไปนี้ถ้าเธอพูดอย่างนี้อีกฉันโกรธ
โอ้ยอย่าโกรธฉันสิ ต่อไปเนี่ยข้าจะไม่พูดคำหยาบอีกต่อไปแล้ว ให้ตายเถอะมันยากจริงๆยากเป็นบ้าเลย เออเนี่ยว่าแต่น้าหวานแม่เองเถอะคือเรียนหนังสือต่อถูกครูตีตายแน่เลย
เรื่องอะไรครูจะตีแม่ฉัน
อ้าวก็แม่เองอะพูดคำด่า10 คำมาสิ
มันต้องขายได้ราคาแน่นอนเลยโว้ย เฮ้ยข้าว่าเลิกหาปูหาปลาดีกว่าเว้ย มางมหอยกันเอาเปล่าตะแก้ว
ดูเด็กเขาว่ามันไม่ค่อยเข้าท่าแล้วนะ
ทำไม อะไรไม่เข้าท่า